กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีอีกาน้อยตัวหนึ่ง ชื่อดำ ดำไม่มีเพื่อนเล่น และมีสีดำ ไม่สง่าสวยงามเหมือนนกตัวอื่นๆ วันหนึ่ง ดำได้ออกไปหาอาหารในป่า และไปพบกับห่าน ดำได้ขอเล่นกับห่านตัวนั้นและถามว่า ผมขอเล่นกับคุณห่านได้ไหมครับ ห่านเลยได้ตอบไปว่า เธอเล่นกับพวกฉันไม่ได้หรอก เธอมีสีดำและไม่สง่าสวยงามเหมือนพวกฉัน พวกฉันเป็นห่านมีสีขาวสง่าสวยงาม เธอต้องไปหาคนอื่นเล่นด้วยแล้วแหละ เท็ด ดำจึงได้ออกไปหาคนอื่นเล่นด้วย ในระหว่างที่หาก็พบนกยูง ดำจึงได้ไปหานกยูงและถามนกยูงว่า คุณนกยูงครับ ผมขอเล่นด้วยได้ไหมครับ นกยูงจึงได้ตอบกลับไปว่า เธอเล่นด้วยกับพวกเราไม่ได้หรอก เธอเป็นอีกาดำที่ไม่มีสีสันสวยงามเหมือนนกตัวอื่นๆ และเหมือนพวกฉัน พวกฉันเป็นนกยูงที่มีสีสันสวยงาม และสง่า ไม่เหมือนเธอ เธอต้องไปหาเพื่อนเล่นที่อื่นแล้วแหละ ฉันขอโทษด้วยนะ ดำจึงได้กลับบ้านไปหาพ่อแม่และถามพ่อแม่ว่า ทำไมผมถึงเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นและนกตัวอื่นๆไม่ได้เลยล่ะครับ พ่อแม่ของเท็ดจึงได้ตอบกลับไปว่า เราไม่สามารถเล่นกับเขาได้หรอกจ้ะลูก เพราะเรามีสีดำและไม่สง่าสวยงามเหมือนนกตัวอื่นๆเขา ดำที่ได้ฟังแล้ว ก็ได้กลับบ้านก็ได้กลับห้องไปนอน วันต่อมาดำได้ออกไปหาอาหารในป่าเหมือนเดิม และไปกินผลไม้ ที่ต้นไม้อยู่ข้างๆบ้านของชาวบ้านคนหนึ่ง ชาวบ้านได้เลี้ยงไก่ไว้หลายหลายตัว มีลูกไก่น้อยตัวหนึ่งกำลังจะกินน้ำอยู่ที่กะละมัง แต่กำลังจะพลาดตกน้ำ ดำที่เห็นอยู่ จึงได้เข้าไปช่วยลูกไก่น้อย ชาวบ้านคนนั้นได้ขอบคุณดำ และชวนดำมาเล่นกับลูกไก่และมากินอาหารกับลูกไก่น้อยได้ ดำจึงได้เป็นเพื่อนกับลูกไก่น้อยตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา